ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทฟบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงงานนี้ ETH เหนือ JK เทียบป๋า 50 นัดแรกของลีกผู้ดีนะ โดยทางอีริก เทนฮากนายใหญ่ของแมนยูนะฮะมีสถิติในการเก็บชัยชนะหลังคุมเกมลีกไปแล้ว 50 นัดแรกให้กับทางสโมสร เท่ากับทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันผู้เป็นตำนานและก็เหนือกว่าเจเกนคอฟในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยปีศาจแดงเปิดรังเฉือนเอาชนะลูตันชาวเวดวูดบิดนะฮะ 1-0 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจากประตูโทนของวิกเตอร์ ลินเดเลิฟช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 7 ในช่วงซีซั่นนี้หลังจากที่ลงเล่นไปทั้งหมด 12 เกมรั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด 21 แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีอยู่ทั้งหมด 28 แต้มอยู่ 7 แต้มในตอนนี้ จากผลงานในเกมล่าสุดนับเป็นชัยชนะนัดที่ 30 ของเทนฮากแล้วเสมอไป 6 และก็แพ้ไป 14 นะฮะในการคุมแมนยูลงเล่นในเกมลีกเท่ากับที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เสมอ 13 แพ้ไป 7 ตำนานของสโมสรทำเอาไว้ในจำนวนเกมที่เท่ากันโดยเหนือกว่าเจเกนคอฟชนะ 26 เกมเสมอ 14 และก็แพ้ไป 10 ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในครั้งนี้อีกด้วยนะโดยทางโจเซ่ มูรินโญ่ได้สร้างสถิติในการคว้าชัยมากที่สุดนะฮะหลังคุมทีม 50 นัดในลีกสูงสุดของอังกฤษด้วยการเก็บชัยชนะได้ 39 นัดสมัยที่คุมเชลซีเป็นครั้งแรกในตอนนั้นนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มในทางที่ดีก็ไม่รู้ว่าทางเซอร์จิม แรดคลิฟจะอดทนกับทางเอริก เทนฮากได้นานขนาดไหนงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้เทนฮากบอกได้เลยว่า ยันขอเวลาอีกไม่นานกองหน้าแมนยูยิงระเบิดเฉิดเชิงอย่างแน่นอนโดยเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูนะครับย้ำคำเดิมว่าขอเวลาอีกไม่นานซึ่งบรรดาแนวรุกของปีศาจแดงนั้นจะสามารถยิงประตูและก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ โดยทางเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูย้ำคำเดิมนะฮะขอเวลาอีกไม่นานในบรรดาแนวรุกปีศาจแดงจะสามารถยิงประตูและก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้แม้ว่าชัยชนะเหนือลูตันทาวน์ 1-0 ในเกมล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจะต้องพึ่งเซนเตอร์แบ็คให้ยิงประตูกำชัยก็ตามที โดยชัยชนะเหนือลูตันทำให้แมนยูนั้นขยับขึ้นที่ 6 ของตารางคะแนนด้วยผลชนะ 7 และก็แพ้ไป 5 นะฮะและเหลือตามหลังโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นก่อนที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นในช่วงวันอาทิตย์นี้อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่แนวรุกของเทนฮากทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังต้องพึ่งพากองหลังเนี่ยอย่างวิกเตอร์ ลินเดเลิฟให้ช่วยยิงประตูในขณะที่ราสมุส ฮอยลุนถูกขวางโอกาสทองเอาไว้ด้วยซูเปอร์เซฟของมาซินคาบิสกี้ในประตูทีมเยือนส่วนมาคัส แรชฟอร์ดอาริอันโดกานาโชรวมถึง2สำรองอย่างทางแอนโทนีและก็อองโตนี่มาซิยานล้วนแล้วแต่เล่นได้แย่เหมือนกันนะ โดยผลที่เกิดขึ้นทำให้ทางหลังจากที่ผ่านไป 12 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้บรรดาแนวรุกของแมนยูทั้งศูนย์หน้าและก็ตัวริมเส้นยิงรวมกันได้เพียงแค่ 1 ประตูถ้วนๆนะฮะจากทางแรชฟอร์ดนอกนั้นทุกคนไม่สามารถยิงประตูได้เลย จนยอดทางรวมทั้งทีมอยู่ที่ประมาณ 13 ประตูจากทั้งหมด 12 นัดโดยงานนี้แม้กระทั่งเทนฮากก็ยังกล่าวนะฮะว่าเกมนี้เราสร้างโอกาสดีๆกันได้แล้วและมันก็เป็นเรื่องที่ดีรวมถึงว่าสัปดาห์นี้รัสมุส ฮอยลุนนะฮะก็ยิงไปแล้วไปถึง 5 ประตูในศึกแชมเปี้ยนลีกผมมั่นใจได้เลยนะว่าเขาเนี่ยทำได้แบบเดียวกันในพรีเมียร์ลีกส่วนมาคาร์ แรชฟอร์ดนั้นก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าเขาสามารถทำประตูได้ทุกเมื่อตอนนี้เวลานี้ยังไม่เขายังไม่ยิงแต่เดี๋ยวมันจะมาอย่างแน่นอนตราบใดที่เราสามารถสร้างโอกาสได้ประตูก็จะมาถึงผมมั่นใจเต็มร้อย นี่ก็เป็นคำพูดของทางอีริก เทนฮากนะฮะที่บอกว่าลูกทีมของเขามาอย่างแน่นอนแต่ขอเวลาอีกสักหน่อยจะได้ไหม เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาแล้วยังไงงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะเจมี่ เรดแนปไม่อยากจะเชื่อแมนยูฟอร์มแรงในพรีเมียร์ลีกได้นาทีนี้โดยเจมี่ เรดแนปอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษบน หัวโขนกูรูลูกหนังนะฮะยอมรับเลยว่ารู้สึกประหลาดใจจริงๆที่ได้รู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคือสโมสรที่โชว์ฟอร์มเข้าฝักที่สุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้หลังจากเพิ่งจะเปิดรังเฉือนทีมน้องใหม่ลูตันทาวน์แบบคือจะไป 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชัยชนะแมตช์ล่าสุดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดส่งผลให้ทีมของปีศาจแดงของกุนซืออีริก เทนฮากเก็บได้ทั้งสิ้น 12 แต้มในรอบ 5 เกมลีกล่าสุดนั้นไล่ตั้งแต่พลิกนรกทดเจ็บแซงเบรนท์ฟอร์ดบุกเชื่อนเชฟฟิลด์สกอร์เดียวกันอยู่ที่ 2-1 ขั้นกลางด้วย แพ้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์คาบ้านไป 0-3 ก่อนจะเฮถึงถิ่นฟูแล่ม 1-0 และสดๆร้อนๆนะฮะซิลเม็ดเดียวเหนือลูตันทาวน์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นข้างต้นนั้นค่อนข้างจะสวนกับทางภาพรวมขวบ 2 ปีอันน่าผิดหวังของกุนซือชาวดัชแมนโดยเฉพาะบนเวทีแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่ออกไปโดน FC โคเปนเฮเกนเผาเครื่องไปถึง 4-3 วันพุธที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำสถิตินั้นแพ้ไปมากถึง 9 ในรอบ 17 เกมทุกรายการขณะที่แนวรุกยังน่าผิดหวังมีเพียงแค่มาคัส แรชฟอร์ดคนเดียวเท่านั้นที่ใส่สกอร์ได้ในช่วงซีซั่นนี้ส่วนทางรัสมุส ฮอยลุนนะฮะคาดตัวความหวังใหม่ในวัย 20 เนี่ยยังไร้ประตูผิดกับทางศึก UCL ที่กดไปแล้วมากถึง 5 ตุงด้วยกันในครั้งนี้ พวกคุณไม่มีทางเดาถูกอย่างแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมฟอร์มที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเรดแนปนะฮะอดีตแข้งลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เซาท์แฮมป์ตันได้กล่าวผ่านสื่อสกายสปอร์ตมันเหมือนโรงละครน้ำเน่าอย่างไรอย่างนั้นทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะมีแต่ปัญหาประเดประดังทั้งในและก็นอกสนามในครั้งนี้ มันไม่มีความรู้สึกแบบว่าพวกเขานั้นโชว์ฟอร์มไม่ดีเลยไหนว่าจะผลการแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกที่เลวร้ายนึกภาพออกใช่ไหมว่ากำลังจะสร้างทีมกลับมาอย่างเชื่องช้าเอริก เทนฮากตกอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาลทีมของเขานั้นห่างไกลจากการเล่นได้ดีราสมุส ฮอยลุนก็ดูจะไม่สามารถแจ้งเกิดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างที่เขาทำได้ในศึกแชมเปี้ยนลีกถึงอย่างไรก็ตามผมคิดอย่างนี้นะพวกเขาแค่แสดงให้รู้นะว่าบางครั้งเราจะได้พบกับเห็นความกดดันที่ผู้จัดการทีมต้องเจอและมันก็อาจจะสร้างความรู้สึกตามมาว่าผลลัพธ์นั้นสวนทางกันผลงานที่ออกมามันดูไม่ค่อยคู่ควรเลยตามหลักเหตุผลในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเจมี่ เรดแนปนะฮะก็ยังงงงวยอยู่ว่าอะไรกันเนี่ยแต่ว่าผลดันดีกว่าซะอย่างนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าแมนยูของเรานั้นจะกระเตื้องขึ้นมาเบาๆได้ไหม เรามาดูข่าวจอมานกันครับ ถ้าเป็นลิเวอร์พูลนะสิ่งที่อยากจะบอกหลังแมนยูเชือดลูตันแบบหืดขึ้นคอในครั้งนี้โดยความเห็นของเด็กผู้ที่มีจิตใจห่อเหี่ยวอย่างผมนะฮะหลังเห็นปรพักษ์ปีศาจแดงเปิดบ้านถล่มลูตันทาวน์วุดวิดด้วยสกอร์ 1-0 เหมือนเดิมครับคือเวลาเจอคู่แข่งที่เหนือกว่ามักจะแพ้แบบสบายอีกแล้วไม่มีสภาพเหมือนเดิมแต่เวลาเจอคู่แข่งที่ชื่อชั้นและก็ศักดิ์ศรีต่ำกว่าแมนยูจะเฉือนเอาชนะแบบกระจุ๋มกระจิ๋มกระท่อนกระแท่นฤดูกาลนี้ไม่เคยชนะใครในพรีเมียร์ลีกเกิน1ประตูเลยลูกทีมของเอริก เทนฮากนั้นครองบอลมากกว่าบุกมากกว่าและมีโอกาสทำลายตาข่ายได้มากกว่าก็จริงแต่เกมรุกซึ่งไร้ความดุดันประสิทธิภาพต่ำปราศจากความเด็ดขาดและแทบไม่ได้สร้างความกดดันให้กับผู้มาเยือนด้วยซ้ำไปรูปแบบการเล่นก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจมากมายนักเน้นการเล่นทางด้านกว้างต่อบอลต่อกันไปต่อกันมาด้วยความเชื่องช้าและไม่กล้าเล่นแบบได้แบบเสียดูไปก็อึดๆอัดๆนะฮะเหมือนดูกางเกงในเข้าตูดอย่างนั้น ครองบอลบุกได้มากกว่าแต่กองหลังดันได้บอลเยอะกว่าผู้เล่นในแผงเกมรุกซะอย่างนั้นเกมรับไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรเลยและไอที่สามารถรักษาอะไรที่ภาคได้ว่าคลีนชีทได้สำเร็จเนี่ยไม่ใช่เพราะความเหนียวแน่นและแข็งแกร่งอะไรนั่นหรอกนะครับแต่เพราะเกมรุกและเกมโต้กลับของลูตันนั้นมีอัตราความอู้อี้สูงมากลูตันทาวน์เนี่ยคือทีมที่น้องใหม่เขาเรียกว่าท้ายตารางคะแนนเลยก็ว่าได้ตัวผู้เล่นจัดอยู่ในประเภทเกรดซีไม่ได้มีคุณภาพอะไรมากมายแต่กว่าที่แมนยูจะยัดความปราชัยให้กับพวกเขาสำเร็จก็ต้องลุ้นกันแล้วแบบลุ้นอีกนะฮะมีหนำซ้ำพอขึ้นนำแล้วเนี่ยหันกลับมาเล่นแบบรักษาสกอร์แทนที่จะเอา ดีแต่ดันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดซะอย่างนั้นไม่หนำซ้ำพอขึ้นนำแล้วหันกลับมาเล่นแบบรักษาสกอร์แทนที่จะเอาให้เด็ดขาดไปเลยกลับเงียบฉี่เหมือนป่าช้าลองคิดดูสิครับว่าถ้าเปลี่ยนจากแมนยูเป็นทีมที่เกมรุกดุดันอย่างลิเวอร์พูลลูตันไส้แตกอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ